วัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาเฮ็ดลาบเหนือครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เตรียมไว้เรียบร้อยครับ อันพริกลาบครับพี่น้องครับ สั่งมาเรียบร้อย เฮ็ดฉบับแบบภาคเหนือครับพี่น้องครับ อันแบบมีเคยกินครับพี่น้องครับ ลาบเหนือเลย มื้อนี้มาเฮ็ดลาบเหนือครับพี่น้องครับ แล้วก็เตรียมไว้เรียบร้อยครับ อันน้ำจิ้มขมของอ้ายหม่ำครับ อ้ายหม่ำจ๊กมกครับ ซื้อมาเรียบร้อยครับ เหมาะกับลาบเหนือครับพี่น้องครับ น้ำจิ้มขมครับ เป็นแบบว่าเป็นอันเขาเรียกว่าเป็นอันบีครับพี่น้องครับ บีอ้ายหม่ำจ๊กมกครับ เตรียมมาเรียบร้อยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเฮ็ดลาบเหนือครับพี่น้องครับ เหนือครับ มื้อนี้มาเฮ็ดลาบแซ่บๆ ครับพี่น้องครับ กับไอ้น้ำจิ้มอ้ายหม่ำครับพี่น้องครับ น้ำจิ้มขม นี่คืออันพริกลาบครับพี่น้องครับ มื้อนี้อ้ายโจมาลาบครับพี่น้องครับ ก้อยครับ แม่นว่าลาบนะครับพี่น้องครับ ก้อย ก้อยภาคเหนือครับพี่น้องครับ ก้อย เว้าใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเฮ็ดก้อยภาคเหนือครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชิมครับพี่น้อง อ้ายโจได้ชิมครับ แม่นพี่น้องได้กินครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดอันก้อยภาคเหนือครับพี่น้องครับ แล้วก็บีอ้ายหม่ำครับพี่น้องครับ อ้ายหม่ำจ๊กมก ซื้อมาเรียบร้อยครับพี่น้องครับ อันพริกลาบครับ พริกลาบ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดก้อยเหนือแซ่บๆ ครับพี่น้องครับ พี่น้องกดติดตาม กดไลค์อ้ายโจแหน่เด้อครับพี่น้องครับ ลืมซื้อพริกนี่มา โอ้โห โอ้โหกรอบ โอ้โห แซ่บเลย